การเพิ่มติดตาม Facebook ส่วนตัวนะคะ เป็นขั้นตอนที่ทำง่ายปลอดภัยและไม่ใช้รหัสผ่าน ใช้แค่เพียงลิงก์ Facebook ค่ะ และที่สำคัญนะคะ วิธีนี้นะคะ ถูกต้องตามหลักของ Facebook 100%ด้วยทุกคนก็คือหมายถึงทำไปแล้วนะคะ account ไม่โดนเด้งไม่โดนแบนนั่นเองค่ะ นอกจากนี้นะคะยังรอยอดไม่นานด้วย เพราะว่าร้านเขาใช้ระบบแบบพรีเมียมค่ะ เราจึงรอยอดไม่นานแน่นอน Hello สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันกับอุ้มเหมือนเดิมนะคะ หัวข้อในวันนี้จะพาเพื่อนๆนะคะ ไปเพิ่มติดตาม Facebook แบบส่วนตัวกันค่ะ เอาละค่ะ ส่วนคนไหนพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปติดตามวิธีทำกันได้เลยในคลิปนี้มีคำตอบ เริ่มจากเข้าโปรแกรม LINE นะคะ แล้วก็แอดเพื่อนค่ะ พิมพ์ ID คำว่า @followmk จะเป็นบริการจากทางร้าน Special Fast ค่ะ มาถึงหน้านี้นะคะ ก็เริ่มคุยกับแอดมินได้เลย ซึ่งวันนี้นะคะ อุ้มจะลองใช้บริการปั๊มติดตาม Facebook ส่วนตัวคนต่างชาติค่ะ อันนี้คือราคาปั๊มติดตาม Facebook ส่วนตัวแบบคนต่างชาตินะคะ เริ่มต้นที่ 100 ค่ะ สูงสุดก็คือ 20,000 แต่ว่าถ้าหากเพื่อนๆอยากได้มากกว่านี้นะคะ สามารถสอบถามแอดมินเพิ่มเติมได้เลยค่ะ ส่วนในวันนี้นะคะ อุ้มจะลองใช้บริการที่ 100 ติดตามค่ะ หลังจากที่เราตกลงโปรโมชั่นเรียบร้อยนะคะ แอดมินก็จะส่งรูปภาพมาให้ค่ะ รูปภาพนี้นะคะเป็น QR code ไว้จ่ายเงินค่ะ จากนั้นนะคะเพื่อนๆก็โอนเงินได้เลย พอโอนเงินเนี่ยก็อย่าลืมส่งสลิปให้แอดมินแบบในแชทด้วยนะคะ โอนเงินเรียบร้อยแอดมินก็จะขอลิงก์ Facebook ค่ะ ขั้นตอนก็คือให้เพื่อนๆไปเข้าหน้าแรกของ Facebook นะคะ จากนั้นนะคะกดจุด 3 จุดขวามือเลยค่ะ เลื่อนจอมาด้านล่างสุดเลยค่ะ ก็จะเห็นคำว่า copy profile link กดได้เลย จากนั้นนะคะก็นำลิงก์ที่ได้เนี่ยไปวางในแชทให้แอดมินแบบนี้เลยค่ะ ยอดเริ่มนะคะ 7,873 follow ค่ะ ระหว่างเรารอยอดขึ้นนะคะ ก็refresh หน้าจอได้เลย ตอนนี้เริ่มมีคนมากดติดตามแล้วนะคะ ก็จะมีnoti แจ้งเตือนแบบนี้ด้วยค่ะ รอยอดไม่นานนะคะ จะเห็นว่าตอนนี้จำนวนผู้ติดตาม Facebook ของเราเพิ่มขึ้นแล้วค่ะ จากเดิมนะคะ 7,873 ตอนนี้ยอดขยับขึ้นไปอยู่ที่ 8,046 ผู้ติดตามแล้วค่ะ สรุปแล้วนะคะ ร้านนี้ทำได้จริงไม่ขายฝันแน่นอน หากใครสนใจก็สามารถแอดไลน์ไปหาแอดมินได้เลยค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปการสอนเพิ่มติดตาม Facebook แบบส่วนตัว จากในคลิปนะคะก็จะเห็นแล้วค่ะว่าจำนวนคนกดติดตาม Facebook ของเราเนี่ยเพิ่มขึ้นจริงนะคะ ไม่จกตายอดขึ้นแบบพุ่งกระฉูดเลย แล้วก็ตอนที่มีคนมากดติดตามเราก็จะมีnoti แจ้งเตือนด้วยนะคะ หากคนไหนสนใจอย่ารอช้าค่ะ สามารถทักไลน์ไปหาแอดมินได้เลยที่ LINE @followmk นะคะ รายละเอียดตามด้านล่างเลยค่ะ ร้านนี้ค่ะเปิดให้บริการทุกวันตลอด 24 ชั่วโมงนะคะ มีแอดมินเนี่ยเยอะมากเลยคอย support ตลอดเวลา หากเพื่อนๆว่างตอนไหนทักไปได้เลยนะคะ รับรองว่าแอดมินร้านนี้ยินดีให้บริการค่ะ เอาละค่ะยังไงวันนี้นะคะ อุ้มก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะทุกคน พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ในวันนี้ไปละค่ะ บ๊ายบายค่ะ